ชอบทุกคนเลย
ปากหวาน
ชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ทำหน่อยแต่พี่ชอบมาชอบมาชอบมาส่วนสัตว์อบอัดแบบนี้ทำหน่อยแต่พี่ชอบมาชอบมาชอบมาถ้าชอบก็บอกไม่ชอบก็บอกไม่ต้องกลัวรักเรื่องรักของราคารักกันชอบกันไม่ต้องวันเงินตราให้รักจริงๆเธอจ้ะกลัวจะไม่จริงกลัวจะหลอกกลอกลิ้งไม่จริงนะว่าจ้าอย่าหลอกกันนะ อย่าหลอกกันนะ ฉันนำเสนอให้เธอพิจารณา ชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ทำหน่อยแต่พี่ชอบมาชอบมาชอบมา3 4 24 3 5สูงว่าผมว่าชอบมาชอบมาชอบมาสะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหนไม่ต้องมาบรรยายรับรองจะต้องภาวะทุกส่วนเต่งตึงไม่เคยดึงหน้าตาของฉันจริงนะจ๊ะจะหาว่าไม่จริงไม่ได้ใส่โกรธนิ่งไว้อ้อนอิงโลกาและชอบไม่ละ ไม่ละละละโรคเรือ ถ้าชอบมาเฮ้ให้เมียเพลอถึงมา
ด้านหน้าเขาเสียงดีกันแล้วกันพี่น้อง
กำลังเอวดีอยู่นะพี่นะ
สุดยอดสุดยอด
โอ้โห
คุณละฮุบไปเลย
ชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ทำหน่อยแต่พี่ชอบมาชอบมาชอบมา3 4 24 3 5สูงร้อยกว่าชอบมาชอบมาชอบมาสะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหนไม่ต้องมาบรรยายรับรองจะต้องภาวะทุกส่วนเต่งตึงไม่เคยเด่นหน้าตาของฉันจริงนะจ๊ะจะหาว่าไม่จริงไม่ได้ใส่โกรธนิ่งไว้อ้อนอิงโลกาและชอบไม่ละ ไม่ละละละรอกเรือ ถ้าชอบมาให้เมียเพลอถึงมา ชอบมาชอบมาร่างหน้าตาแบบนี้ทำหน่อยเถอะพี่ชอบมาชอบมาชอบมาส่วนสัตว์อบไอแบบนี้ทำหน่อยเถอะพี่ชอบมาชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ทำหน่อยเถอะพี่ชอบมาชอบมาชอบมา3 4 24 3 5สูงร้อยกว่าชอบมาชอบมาชอบไปเลย
ชอบจ้า
ชอบ
เอาสามชาต่อเนื่องอะไรกันนะครับผม
ไปกันต่อช่วงนี้คิดถึงคิดถึงบ้านเกิด
จ้าขอมาจัดให้ต่อเลยแล้วกันนะครับผม
ขอมาด่วนขอมาด่วนจัดให้จัดให้เด้อพี่เด้อ
สายลมโบกเรียวโบกเรียวพัดปลิวละลอ คิดถึงโอ่ทองที่เคยมองหัวใจ ไว้วัน
ซุ่มซุ่ม
จากมาหลายปีจากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้สามพันที่นั้นที่ฉันอยู่บ้าน
ยุ่ง
น้ำดื่มที่นี้ ที่นี้ที่มีต้อยต่ำ วัดโพธารามที่ยังจำสวยงาม สง่า หลวงปู่เพียนนี้เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้ามากกว่าใครเป็นจระเข้สามพัน วัดโพธารามยังจำมองเห็นตอนเด็กวิ่งเล่นร่มเย็นวิ่งเล่นที่นั่น
ยุ่ง
หลวงปู่คุ้มครอง ได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบหาไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งและให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อนเสร็จแน่หลวงปู่ช่วยวอ
โอ้โห
ขอพรให้พบดังอีกที
เซ็กซี่
ช่วยเสกคาถาให้แฟนแฟนมาปราณี หลวงปู่ช่วยที ช่วยทีสิวัดโพธาราม
ซุ่ม ซุ่มฮึฮึ
วัดโพธารามยังจำมองเห็นตอนเด็กวิ่งเล่
ยุ่ง ยุ่ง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 ซุ่ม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 ยุ่ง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 
นร่มเย็นวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบหา ไปกราบรูปปั้นอีกทีปลาฉลามขอเอวหน่อยขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้พวกเราอีกที
ว่าไงจ๊ะ
ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีสิ วัดโพธาราม
ขอบพระคุณครับ
หมดรอบหมดรอบ
ขอบคุณครับ
อ่ะ อยู่ก่อนช่างอารามกับช่างทองแดงใช่ไหมคนนี้
อ่า
คนนี้ใช่ไหม
Yeah
ครับ
อ่าฮะ
อ๋อขอมอบให้พี่ชายได้เลยได้เลย
โอ้
อ๋อจดไว้แล้ว จดไว้แล้ว น้าแกให้รางวัลน้ำใจมาด้วย
ครับผม
นะครับเดี๋ยวจัดให้
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
1,000 กีบฮะ
โอ้โห 1,000 กีบ
โอ้โห ฟังเหมือนเยอะ
เยอะไหม
เอาไปเติมลมเถอะพี่เอ้ย
ครึ่งบาทเท่านั้นเหรอพี่เอ้ยแหม
100 บาท100 บาทนะครับ
ครับครับผมครับผม
คนนี้ใช่ไหมช่างอารามกับช่างทองแดงใช่ไหม เป็นช่างซ่อมอะไรครับเป็นช่างซ่อมอะไรเอ่ย
ซ่อมอะไร
ฮะ ช่างทำพลุ
โอ้
อ๋อ เดี๋ยวจัดให้ไง เดี๋ยวจัดให้
เดี๋ยวจัดให้ในรอบนี้เลยนะช่างนะครับผมรอสักครู่เดียวนะครับ
ครับ ครับ
ให้น้องๆรับได้พักเหนื่อยสักครู่หนึ่งเติมน้ำเติมท่าสักหน่อยแล้วกัน
ครับผม
นะครับ
ไม่ไหวแล้ว
ไหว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  ยังไหวอยู่
ไม่ไหวแล้วพี่จ๋า
นะครับ ให้น้องๆนางรำได้พักดื่มน้ำกันสักช่วงหนึ่ง
ยัง
โอ้ยเสียว
นะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับ ผู้สนับสนุนหลักทุกท่านด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ใหญ่เนมนะครับช่างบีดอนพิงแดด
ครับผม
นะครับวันนี้ช่างบีเดินมาบอกเลย
บอกว่า
00.00 น.เป้งคือจบแล้วนะ
เลิกเลยใช่ไหม
รอบนี้เราถึงจะจัดให้ในรอบบทเพลงที่แนะนำกันขึ้นมาด้วย
ครับผม
ยาวๆกันด้วยนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายแล้ว
ครับ ถูกต้อง
นะครับนะร่วมสนุกกันยาวๆกันกับบทเพลงที่ ช่างอารามกับช่างทองแดงแนะนำกันขึ้นมาด้วยในจังหวะระบำแขก
วนลมฝากรักนี่นะ
ใช่ครับเฮฮัชชอ
แนะนำกันมานะครับผมจัดให้สักสองผลงานเพลงแล้วกันนะครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเยอะเยอะ เอ๊ะ